อ๋อเดี๋ยวยูเจ็บไหนยูทำงานยังไงคะ อ๋อ นี่เลยดีๆนะคะ ส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ จ้า สั่งได้เลยค่ะ โกดังอยู่ยูอ่ะ
ใช่
โกดังอยู่ยูอ่ะป๊าป๊า ของใครลูก ของใครคะ โอ้โห โอ้โห เอ้า ไหนโกดังอยู่ยูคะ โกดังอยู่ยู เออทำงานเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวยูเจ็บไหนยูทำงานยังไงคะ อ๋อ นี่เลยดีๆนะคะ ส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ จ้า สั่งได้เลยค่ะ โกดังอยู่ยูอ่ะ
ใช่
โกดังอยู่ยูอ่ะป๊าป๊า ของใครลูก ของใครคะ โอ้โห